แม่ของฉันน่ารักที่สุดในโลก เพราะว่าแม่ของฉันเป็นผู้หญิงมหัศจรรย์
แม่เราน่ารักที่สุดในโลกเลย แม่เราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เลี้ยงดูเรากับพี่ชายตั้งแต่เล็กจนโต
แม่เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นกำลังใจ เป็นที่ปรึกษา ให้ความรู้ ให้วิชา
เราอยากจะบอกว่าแม่เราน่ารักที่สุดเลย แม่เรามีลูกทั้งหมด 5 คน เลี้ยงลูกได้ทุกคนมาเป็นอย่างดี
ท่านไม่เคยพูดอะไรให้เราเสียใจเลย มีแต่ให้กำลังใจเราตลอด และเราก็อยากจะบอกกับแม่เราว่า เราโชคดีมากๆเลยที่ได้เกิดมาเป็นลูกของแม่
แม่เป็นต้นแบบให้หนูในการใช้ชีวิตมาโดยตลอด
แม่จะเป็นแบบอย่างที่ดีเพื่อที่จะให้ลูกทำตามนะคะ
แม่เป็นไอดอลแม่เป็นฮีโร่คนแรกที่ลูกอยากเอาเป็นแบบอย่าง แม่อดทนในทุกๆเรื่องของครอบครัว
สอนให้มองโลกในแง่ดี รู้จักการให้อภัย รู้จักการเสียสละ
ทุกๆการเติบโตของฉันคอยมีแม่อยู่เคียงข้างกัน
แม่ฉันเก่งมากค่ะ ทำอาหารก็อร่อยอร่อยไม่ว่าจะเป็นเมนูไหนลูก
คุณแม่ของเราเป็นคนที่เก่งแล้วก็สตรองมาก เป็นคนที่มี mindset ที่ดี
เพราะแม่เปรียบเสมือนผ้าห่มที่คอยให้ความอบอุ่นแก่เรา ตั้งแต่เด็กจนโต ถึงแม้ว่าครอบครัวเราจะไม่ใช่ครอบครัวที่ร่ำรวยอะไร
สอนเลยว่าเราเนี่ยต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะแล้วก็เห็นแม่เนี่ยเป็นคนขยันแล้วก็อดทน
วันนี้ก็ ยังรักและเป็นห่วงแม่เสมอ ก็อยากให้แม่ดูแลสุขภาพด้วย ยังไงก็รักแม่เหมือนเดิมจ้า
แม่เลี้ยงดูเฝ้าทนุถนอมเป็นอย่างดี และสั่งสอนให้เราเป็นคนดี และมีน้ำใจช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนกว่าเรานะคะ อย่าบอกว่ารักแม่มากที่สุดค่ะ
แม่เจียรักพี่มาตลอดเลย แล้วพี่ก็จะให้แลรูปนี้ค่ะ รูปที่พี่ระบายให้แม่ค่ะ
เราก็ต้องขอบคุณแม่ที่สอนให้เราอดทน ขอบคุณลูกที่อยู่เคียงข้างแม่ในทุกเวลา ชิต้ารักแม่ไหมคะ
รักครับ
แม่น่ารักมาก แม่จะทายแม่มีความสุขเต้นแล้วก็มีความสุขดี